พูดถึงประวัติผมเนี่ยนะฮะ ผมเคยเรียนปริญญาเอกที่ AIT นะฮะ แล้วก็จบที่ AIT นี่แหละนะฮะ ตอนเรียนเนี่ยได้ ฝึกร้องเพลงเพชร ร่วงในสลัมนะฮะจำได้เลยว่าตอนเช้าเนี่ยตื่นแต่เช้าเลยประมาณสัก6 โมงเช้านะฮะ แล้วก็เดินร้องเพลงในสนามกอล์ฟของ AIT นะฮะ AIT นี่ก็คืออยู่ที่ตรง ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ เป็นสถาบันนานาชาตินะฮะ ก็ฝึกร้อง นะฮะ ก็ นับมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วนะฮะ แล้วก็ ผมจะร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตการกุศลนะฮะ ที่จะจัด ในวันที่ 9 เดือน 9 ปี 66 นะฮะ ก็คือปีหน้าเนี่ย นะจะจัดในโรงละครแห่งชาติบัตร ราคา 989 บาทนะฮะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตการกุศล